โรงเรียนบ้านท่าผู ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชุ่ม เสมาทอง เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดยนายประจักษ์บัวพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าผู โรงเรียนบ้านท่าผู เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น แปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าผู มุ่งมั่นพัฒนาให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ มีคุณธรรม ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียนของโรงเรียนบ้านท่าผู ปัจจุบันคือสีแดง โรงเรียนบ้านท่าผูได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนของเราได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งทางโรงเรียนบ้านท่าผู ได้มีการปรับปรุงอาคารสถานที่และภูมิทัศน์อยู่เสมอ เพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัย และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดเวลา โรงเรียนบ้านท่าผูได้จัดการดำเนินการหาเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และได้จัดกิจกรรมก่อนเลิกเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย เช่น การเล่นฟุตบอล การเล่นแบดมินตัน การเล่นวอลเลย์บอล เพื่อให้นักเรียนมีร่างกายที่แข็งแรง สุดท้ายนี้ ทางโรงเรียนบ้านท่าผูของเรา ขอยืนยันว่า พวกเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอันดับแรก ด้วยมาตรการที่เข้มงวดและสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ทำให้ผู้ปกครองทุกท่านสามารถไว้วางใจและมั่นใจได้ว่า บุตรหลานของท่านจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด นอกจากนี้ ทางโรงเรียนบ้านท่าผูยังให้บริการรถรับส่งนักเรียนที่สะดวก สบาย และปลอดภัย เพื่อให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่า บุตรหลานของท่านจะเดินทางไปโรงเรียนและกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยในทุกๆวัน พวกเราคณะครูโรงเรียนบ้านท่าผู พร้อมที่จะร่วมสร้างอนาคตที่ดีให้กับบุตรหลานของทุกท่าน พวกเราขอกราบขอบพระคุณทุกความไว้วางใจที่มีให้กันเสมอมา พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ